แป้งดูเซตโปรโมชั่นเขาโอ้โห ถูกไปอีก
เริ่มต้นที่ 9,000
9,900 เซต Focal เนี่ย ได้โอ้ตาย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 
ฟรีสายสัญญาณแล้วก็บวกติดตั้ง
อุ้ยตาย0%อีก 3 เดือน
คุณผู้ชม
เฮ้ยเอาคุณผู้ชมมาเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
Xsursound ค่ะ วันนี้มากันแค่2คนเหมือนเดิม
ใช่แล้ว
กำลังชื่นชม
โปรโมชั่น
ปลาบปลื้มกับโปรโมชั่นของ Overdrive อยู่
ถูกต้องคุณผู้ชมค่ะซึ่งโอเวอร์ไดนี่ก็จะอยู่ในเส้นของเพชรเกษมจริงๆร้านติดตั้งเครื่องเสียงนี่มีทุกเส้นของประเทศเลยนะ
โอ้ yeah มีทุกที่อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกสรรว่าคุณจะไปที่ไหนมากกว่า
นะคุณผู้ชม
แล้วก็ส่วนมากก็แบบได้แบบการรับการติดตั้งแบบว่าดีอะไรอย่างนี้ happy
happy เอาเป็นว่าคุณผู้ชมค่ะก็เลือกร้านที่ออกรายการเรา
ถูกต้อง
อันนี้รับรองว่าไว้ใจได้แน่นอน
ถูกต้องมีมาตรฐานแน่นอน
ถ้าไว้ใจ ถูกต้องถ้าไว้ใจไม่ได้ก็ inbox มาด่าคุกกี้ได้เลย
ถูกต้อง inbox มาเลยค่ะพี่แป้งรออ่านอยู่ค่ะค่ะแต่ตอนเนี้ย
เดี๋ยวไปดูซิว่าแล้ว Alpine Society เขามาสู้ป่ะราคาไปชมค่ะ
ถูกต้องไปดูค่ะคุณป๊อปรออยู่ค่ะ
แบรนด์นี้เขาบอกว่าราคาไม่สู้เราสู้ด้วยคุณภาพ
คุณภาพ
สวัสดีครับ กลับพบกันแล้วนะครับผมกับ Sound Society by Alpine และผมยังคงอยู่กับ INEW 960E เครื่องนี้นะครับผมในเทปกันก่อนครับ เรารีวิวเรื่องของฟังก์ชันแบบอัดแน่นไปแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ trick ข้อหนึ่งครับในการใช้กับ iPhone ให้เราสามารถทำงานเรื่องของการฟังเพลงแบบออนไลน์อย่าง JOOX ได้นะครับ หรือการฟัง Hi-Res Audio ผ่านแอปพลิเคชันจาก iPhone เป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ ครับอุปกรณ์ง่ายๆครับใช้แค่สาย USB ครับผมต่อเข้าที่ตัวเครื่องครับทำการชาร์จไฟให้ด้วยนะครับคราวนี้ก็มาดูง่ายๆครับอันดับแรกก่อนฟังก์ชันพื้นฐานคือ Apple Music นะครับถ้าเราเข้าตรงนี้ครับสังเกตว่าตัวข้อมูลเพลงเนี่ยทั้งตัว Artwork Album นะครับต่างๆเนี่ย ชื่อเพลงจะไปแสดงผลอยู่บนหน้าจอครับถ้าเป็น Apple Music เราสามารถทำการค้นหาจากตัวเครื่องได้เลยครับผมก็คือเข้า Playlist Artist Album Song ต่างๆได้นะครับการทำงานนะครับสามารถทำงานทั้งการค้นหาจากเครื่องหรือจาก iPhone ก็ได้ครับนี่คือสวิตช์ง่ายๆครับถ้าเราเปิดเป็น Apple Music แบบที่เป็นจ่ายแบบรายเดือนนะครับเราสามารถฟังเพลงแบบออนไลน์ได้เลยครับอันนี้คือหลักการง่ายๆทุกเพลงที่อยู่ใน Apple Music เราสามารถฟังได้เลยทุกที่นะครับผมแต่วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการฟังที่เรียกว่านิยมมากก็คือการฟังแอปพลิเคชันชื่อว่า JOOX นะครับก็คือเดี๋ยวนี้หลายคนก็ฟังเพราะว่าฟรีนะครับเราสามารถทำ VIP ไม่ค่อนข้างง่ายๆนะครับคือ JOOX สามารถทำงานได้เช่นกันนะครับเพียงแต่ว่าเราไม่สามารถค้นหาจากตัวเครื่องได้แต่เราใช้การค้นหาจากตัวที่ iPhone เองนะครับ ก็คือเราเลือกเข้าไปเลยครับ เช่นผมอยากดู New Release ใหม่ ครับ ผมชอบฟังครับ New Release ไทยครับ อันแรกครับ The Loop ครับผมไม่ใช่พระเอกครับ อันนี้คือพอเข้าปุ๊บนะครับ ก็กดนะครับขึ้นเสียงก็จะมาครับ สังเกตว่าหน้าจอจะไม่แสดงผลนะครับผม แต่เราสามารถทำการย่อตัวแอปพลิเคชันลง แล้วตัวข้อมูลเพลงนะครับ ต่างๆจะมาแสดงบนหน้าจอแทนครับ อย่างนี้ สามารถกดเปลี่ยนเพลงครับ เปลี่ยน track ทางด้านนี้ได้ครับ อันนี้ผมยกเลิกก่อนให้เป็นแบบไม่ random กดขวาครับเนี่ยเปลี่ยน track ได้ครับ หรือจะมาเปลี่ยน track อยู่บนที่นี่ก็ได้ครับ ได้สองรูปแบบครับ เรียกว่าถ้าเรานะครับมีการดาวน์โหลดเก็บมาเป็นออฟไลน์ ก็สามารถเปิดฟังได้เลยนะครับผมนี่คือเรื่องของการฟังจาก JOOX นะครับ จริงๆแล้วเราสามารถไป adapt ใช้กับแอปพลิเคชันอื่นๆ ที่เราชื่นชอบครับ อย่างบางคนมี True Music นะครับ มี Line ก็แล้วแต่เราสามารถเอาฟังก์ชันนี้ไปใช้งานเช่นกัน คือเปิดจากตัว iPhone แล้วเสียงผ่านไปที่เครื่องนะครับผม เข้า YouTube ครับซึ่งตอนนี้นะครับผมบอกเลยผมชื่นชอบฟังหน้ากากทุเรียนมากๆนะครับ ผมก็เข้าไปเลยครับเลมีดาว ก็ง่ายๆครับพูดง่ายๆครับ ทุกแอปพลิเคชันอยู่ใน iPhone นะครับ เราสามารถที่ทำการเปิดแล้วเล่นผ่านตัว INEW960 ได้เลยครับผม ตัวต่อไปนะครับ ที่เรียกว่ากำลังได้รับความนิยมมากก็คือการเล่นไฟล์ Hi-Res Audio นะครับ แม้ตัวเครื่องครับจะไม่รองรับการเล่นโดยตรง แต่ถ้าเรามีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันครับ อย่างตัวนี้ครับ Onkyo และเราใส่ไฟล์ Hi-Res ลงไปนะครับ ตัวเครื่องก็ทำการสามารถเล่นนะครับจากตัว iPhone แล้วออกไปที่ระบบเสียงของตัว 960 ได้เลย เช่นตรงนี้ครับ ผมเข้าไปที่ตัว Hi-Res ครับ เลือกเข้าไปที่ของ Eagle ครับ แล้วก็เล่นครับ อย่างนี้ครับ ครับ ตัว Info ข้อมูลก็จะส่งออกไปด้วยเช่นกันครับ และนี่นะครับก็คือ trick ง่ายๆครับ ให้เราสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน รองรับการฟังเพลงได้หลากหลายรูปแบบทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์ครับ กับ front ตัวนี้ครับ INEW960E ครับ ในราคาแค่ 20,000 กลางๆ เท่านั้นครับ มีระบบนำทาง มี USB มีบลูทูธหน้าจอแบบ LED และก็คุณภาพเสียงในแบบฉบับของ Alpine ครับผม และพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เรามาต่อเนื่องกันที่ร้าน Overdrive Air and Sound คุณผู้ชมค่ะ อันนี้ก็มีรถเครื่องเสียงคุณภาพที่ก็มีถ้วยการันตีตั้งโชว์เด่นตระหง่านอยู่เช่นเดียวกัน แต่จะเป็นรถรุ่นอะไร แล้วก็ไปได้รางวัลอะไรมาไปติดตามกันค่ะ Overdrive Air and Sound
ไปเข้าไปข้างในดีกว่า
ตอนนี้เราก็อยู่กับสาวรับเชิญประจำวันนี้ของเราแล้วคุณผู้ชม
นั่นก็คือเฮียพงษ์จากร้าน Overdrive Air and Sound ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถือว่าเป็นการเยือนบุกร้านเฮียครั้งแรก
ร้านครั้งแรก
ครับผมครับ
ปกติเราก็จะเจอกันตามสนามแข่ง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะคะ
เจอบ่อยมากแต่ว่ายังไม่เคยมาร้านเฮียเลย
ใช่
ครับผม
ถูก
วันนี้เราก็เลย
ได้มาเยี่ยมเยียนแล้ว
ถนนทำเสร็จแล้วไงเพชรเกษมทำเสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
หรอ
มีทางดงทางด่วนอะไร
มีแล้วครับทางด่วน
อ๋อมี
เรียบร้อย
เสร็จแล้วครับ
KFC ใกล้ๆด้วยอร่อย
ใช่ครับ
อร่อย
เกี่ยวอะไรกับร้านเฮียวะ
แล้วก็แบบว่ามีอะไรหลาย ๆ อย่าง
เออเจอโฮมโปรเจอร้านเฮีย
เยอะ ถูกต้องใกล้ๆมา
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
สะดวกสบายด้วยติดถนนใหญ่เลยอย่างนี้
ถูกต้องค่ะ วันนี้ต้องให้เฮียมาบอกหน่อยว่ารถคันนี้ไปได้แชมป์อะไรยังไงมากับเอ็มม่าไทยแลนด์สนามที่หนึ่งคะ
อ๋อครับ คือคันนี้นะครับเป็นรถยาริสโตโยต้ายาริสนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ติดตั้งเครื่องเสียงเป็นสินค้าแบรนด์โฟคอลกับฮาร์โมเทคนะครับ
อืม
ค่ะ
Power Amp ก็เป็น Harmotech ส่วนระบบสายเนี่ยเราใช้เป็นของเชอร์นอฟของประเทศรัสเซียนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แชมป์ที่เราได้มาเนี่ยก็คือเป็นรองอันดับที่1นะครับ
ค่ะก็คือได้ที่สอง
ใช่ครับผม
อืมในรุ่น
ในรุ่น
อ่า
M 3,000 ยูโรนะครับ คืองบประมาณไม่เกิน 3,000 ยูโรครับ
อืม ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ120,000
ประมาณโดยคร่าวๆครับ
ใช
แล้วก
แต่
่
ฎเกณฑ์ในรุ่นนี้นี่เขามีอะไร
ครับผม
fix อะไรไหมบ้างไหมคะมียากไหมมีโจทย์
มียากไหมคะมีอะไรเออ
ค่อนข้างจะเรียกว่ายากก็ยากนะครับ
อะไรที่แบบ
อืม
เพราะว่าเป็นงานที่เป็นร้านติดตั้งต้องเป็นผู้ทำแล้วก็จะ
อืม
strict เรื่องงานเดินระบบทั้งหมด ไม่ว่าการจะเป็นเข้าสายตั้งแต่แบตเตอรี่ไปยันเข้าขั้ว power amp เลยดีกว่า
ทุกส่วน
ทุกจุดต้องมีโปรไฟล์ทุกอย่างต้องมีงานต้องการละเอียดนิดนึง
อ๋อ
การเก็บสายรวมถึงการทำบล็อกลำโพง แล้วก็ที่เน้นมากที่สุดก็คือความเงียบของห้องโดยสาร
โอ
นะครับ
้โอ้โห
ความสงัด
เพื่อจะให้ ใช่เพื่อจะให้เสียงออกมาได้แบบไพเราะแล้วก็สมจริง
ใช่ อันนี้เป็นรถ
หนูกำลังจะบอกเลยว่ารถคือรถเป็นรถยาริสด้วยโถงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เรา
เราต้อง
เคยยาริสของโอบไง
มันค่อนข้างจะพังมากกันนั้นอะ
ยาริสนกยูงแบบลมเลิมเข้ามา คันนี้ค่ะ มีความยากง่ายต่อการทำรถแข่งตรงไหนบ้างสำหรับพอเป็นยาริสขึ้นมาเนี่ย
ถ้าถามทางผม
อะคูสติก
จ้ะ
นะครับ ถ้าถามทางผมถามว่ายากไหม เราเป็นมืออาชีพเราคิดว่าไม่ยากนะครับ
อื
ในสำหรับรถพวกเนี้ยผมใช้คำว่าเป็นรถ
ม
city car แล้วกัน
จ้ะ
ค่อนข้างจะบอบบางนะฮะพอบอบบางปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสียงลม
อ่า
เสียงพื้นถนนเสียงยางมันก็สามารถจะเข้ามาในรถยนต์ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีการ ป้องกันเสียงที่เข้ามาในรถยนต์โดยการ damp นะครับส่วนแผ่น damp ที่เราใช้เนี่ยจะเป็นแผ่น damp แบรนด์ของ Harmotech จะ damp ถึง 3 ชั้นก็คือ
อ๋อ
โอ้
มี damp หลังคาก่อนอันดับแรกนะครับ
จ้ะ
หลังคาเนี่ยเพื่อเก็บเสียงแล้วก็
ค่ะ
จ้ะ
พื้นนะครับแล้วก็ตามซุ้มล้อต่างๆ ประตูเนี่ยจะ damp 3 ชั้น คือในนอกแล้วก็กลางนะครับ
โอ
เสร็จแล้วก็จะเก็บเสียงด้วย
้
ยางเก็บเสียงขอบประตูอีกชั้นหนึ่ง
อื
ก็จะทำให้เทียบเท่ากับรถยุโรปได้ไม่มากก็น้อยครับ
ม